สอง
เอ้ยที่สองเนี่ยวันนี้เอ้ยที่สอง
เออ เออลูกสอง
บริพันธ์เนี่ยเอ้ยที่สามเอ้ยคนที่สาม
เฮ้ยเฮ้ย
คนที่สี่วะ
เราจะมาซี่น้องขอคอยอีก
อ๋อคนที่สี่
น้องลุงทองดำอีก
น้องรักดาบขอคอยเป็นคนที่สี่
เออ
คนที่สาม
ไม่ใช่หมายว่าแม่พันนี่เป็นคนที่สองนอกจากเป็นแม่อวยะ
คนที่สอง อ่า
แล้วคนที่สามก็คือ แม่สอน แม่ไอ้กรุงอ่ะ
แม่ซ้อนแม่จอมนี่ฟังแฟด
โอ้เป็นฝาแฝด คนที่สองที่สามเป็นฝาแฝด
ฟังแฟด
อ๋อฝาแฝดแสดงว่าทางนี้
เออฝาแฝด
แฟด
แต่พอคอยเป็นคนที่สี่
มีฝาแฝด
แม่น่ะเป็น
หน้า
ได้ฝาแฝด
อาจจะมีฝาแฝด
เออเป็นฝาแฝด
ผมมีฝาแฝดได้ยังไงอ่ะ
แต่พอคอยเป็นคนที่สี่ แล้วก็ ยางบนพัน
เจอแล้วต้นตระกูล
ที่ห้าวะ
ต้นตระกูลฝาแฝด
ฝาแฝด
ต้นตระกูลฝาแฝด
รู้แล้วว่าทำไมฝั่งนี้มีฝาแฝดได้ไง
แล้วแม่หนูล่ะ แม่หนูกับ
แม่หนูเป็นน้อง
น้องเพื่อน้องบน
น้องโอรพันธ์
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หนูเป็นน้องบัวพันธ์
น้อง
สรุปว่า น้าเจ้าเนี่ย
ผมจะเลย
เป็นคนที่ห้า
นี่ฮะ
น้องพอคอย ลองตัวตนแม่เพื่อนกับแม่แม่จองกับแม่ซ้อนนี่เป็นฝาแฝดฝาแฝดก็คือคนที่สามที่ที่สองที่สามใช่ไหม
เออ
ฝาแฝด
ไม่แม่ของแม่ของยายเนี่ยเป็นฝาแฝด
ฝาแฝด
ฝาแฝดกับลูก
กับแม่ลุง
แสดงว่า
ลูกกรุงอ่ะลูกกรุงอ่ะ
ยายเป็นฝาแฝดแล้วเป็นญาติอะไรกัน
อ่า มันนับนับเป็นฝาแฝดกันนะเป็นคนที่สองที่สามที่สี่ป่ะ
เขาที่ฝาแฝดสองคนก็ถือว่าเป็นสามสี่เอ้ยสองสาม
เฮ้ย ก็เป็นสอง สามสองสองสามไง
ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวก่อนแม่แม่ยายเป็นฝาแฝดแล้วเป็นอะไรกับทางเรางงเลย
คนที่หนึ่ง
เอ้า เป็นฝาแฝดพอค่อยก็เป็นหลุดต่อจากฝาแฝดก็เป็นคนที่สี่
อ่าแล้วก็โบราณพันธ์ย่าคนที่ห้า
แล้วก็ย่า ย่านี่เป็นคนที่ห้า
ย่าเป็นน้องฝาแฝดคนนี้
อ่าเป็นน้องฝาแฝดนี่
อ่ะถ่ายเลยต้นตระกูลฝาแฝดอ่ะกำลังถาม
ย่า
หาว่าย่าเซมมาจากไหน
อ๋อ อ๋อ
ถามมาว่าเออ
นี่ไงครับเพื่อนป่ะ
ย่าเซมมาได้ยังไง
ถามว่าฝาแฝดเท่าที่สืบไปไม่มีนะไม่
ยายกอง นี่ก็มีลูกฝาแฝดนะมีลูกฝาแฝดนะ
เออผม เขาก็ถามว่าฝาแฝดผมได้มาจากฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
แสดงว่าได้จากฝาแฝด
บอก เออเพราะฝั่งผมไม่เคยมีบอกไม่มีฝาแฝด
เหรอ มี
รู้เนี่ย
เนี่ยหนู
ลูกของฝาแฝด
มันได้แล้วกัน
เออได้ทางนี้มา
อ่าถ่ายถ่ายวิดีโอหน่อยคุณพ่อ
ป้าแสดงว่าป้าเขาเรียกว่าย่าย่า
อ่า
ฝาแฝด
ย่าป้าเหร
แม่แม่กับแม่แม่
อย่าเหรอ เออเขาเรียกย่า
รู้เพิ่งรู้แล้วมันมันทางเรามีฝาแฝด
เออ ถามว่า
มันมีไม่มี
มีมี
ถามไปไม่มี
ทางทางนี้ไม่มีฝาแฝด
เหรอเอ
เออทั้งนี้
อ
ลูกผมมีเป็นฝาแฝดได้ยังไง
โอ้แสดงว่ามีกรรมพันธุ์ได้
ได้ทางเจ้าเหรอ
เออผมได้มายังไง
นี่มันได้สองแฝดได้สองคน
ภาคด้วยภาคด้วย
ฝาแฝดผู้หญิงเหมือนกัน
อ่าเอาภาคหน่อยภาค
อันนี้แม่แม่กงบอก
แม่กงจ้ะ
แม่กงนี่เป็นลูกของ
แม่แม่จอม
แม่จอมกับแม่จอมเป็นฝาแฝดกับใครครับ
กับแม่ซ้อน
แม่จอมกับแม่จอแม่จอมกับแม่ซ้อนเป็นฝาแฝดกัน แต่แม่กงเป็นลูกแม่จอม
แม่ซ้อนน่ะเป็นแม่ของยายฤทธิ์รู้จักว่าปริศอ่ะ
มาลีสังวรแม่ลุงกรุงนี่แหละลุงกรุงยังอยู่นะ
อลิสงวน ลุงกงยังอยู่ไหมลุงกงเขาเรียกอะไร
อันนี้แม่กง
แปดสิบหกเก้าสิบหก
เฮ้ย เออ
แม่แม่ของแม่กงเป็นต้นตระกูลฝาแฝด
แก่กว่าแม่ละ
เออ
อาญาเซม
ลูกกงอ่ะ
ลุงกรุงแก่กว่า
โอ้ไม่ได้ไป
ต้นตระกูลฝาแฝดอาญา
แม่ละ
ยังอยู่บ่
ยังอยู่
เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมมันนะเนี่ย
เจ้าต้องไปเยี่ยมเด้อ
กี่รุ่นพ่อกี่ generation เนี่ย
เออ
เขานั่นขลิไปสักมา
เหรอ
มือแล้ว
อยู่เฮือนเพิ่นเลยเหรอ
น่ะ
อยู่หลังเฮือนผู้ใหญ่ยกบอก
เออนั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเข้าไปถาม
เขาน่าสมจิตไปเยี่ยมสักมา มือแล้ว
ไม่สมจิตที่บ้านคนทันมา
มาคนทันมันมามันมาไปเยี่ยม
ไม่เจอมันเลยวะ
โอ้ย มันก็ถามหาอยู่ที่เลยไอ้จีโอจีเลย
มีเห็นแล้วมีเห็นแล้ว มันมีเห็นแล้ว
มือแล้ว ลูกมันอยู่มือ
อ๋ออันนี้อยู่อันนี้อยู่บ้านพ้นท่านเป็นลูกคน เราจะไม่หงวะ
โอ้แค่ลูลาเหลือทิพย์ไม่ห
อ๋อ
ไม่หงเลยเป็น
เป็นลูกสุดท้อง
แม่หงกับสุดท้อง อันนั้นละไอ้แม่หง
ตายน้าเจ้าจะเป็นคนที่ห้า
คนที่ห้าไม่ไม่หงคนที่หก
แม่คนที่หกแม่หนูบอกหนูเป็นบอก
ไม่หนูเป็น
ไม่หนูเป็นไม่ได้แต่งงานคนที่หกคนที่เจ็ด
ข้าวปงหงสาละ
ไอ้เขาคำปองของสามันมีคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งตายเพราะในประวัติอ่านดูไหมคนนั้นตายคนหนึ่ง ประวัติที่มันแจ้ง
จำไม่ได้
ตายไปคนหนึ่ง คำปอง หงสาคนที่โดนเลย
ลาละคนที่สุดท้ายแล้วหง
หก
ไม่หงเลยเนาะ
เจ็ดตาย เก้าคนมั้ง แม่หงคนที่เก้า
แม่หง
แม่หงคนที่เก้า แปด
มันได้ถึง
ต้องไปดูหนังสือที่แจกนะ
คนโก๊กมาฝาแฝดสองคน
เออเราพอใคร ทองดำ แล้วก็ หาเจ้าคนละพัน
โอ้คนเดียวเพื่อน
คนที่คนหนูเป็นบอก หนูเป็นบอก ไม่หนูเป็นมันไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ หาเจ้าคนละพัน
โอ้คนเดียวเพื่อน
คนที่คนหนูเป็นบอก หนูเป็นบอก
เป็น
ไม่หนูเป็นมันไม่ได้แต่งงาน
ไม่ได้แต่งงาน
คนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดตายมั้งมีตายอยู่คนหนึ่ง
คน
คนที่แปดก็คำปองที่
โกง
ลูกมันมากวะ
เขาหงสาเก้าคนพอดี
มาเมื่อแล้ว
ที่เจ็ดอ่ะอยู่บ้านคนทัน
บางคน
อ่าคนนั้นอยู่บ้าน
เก้าคน เก้าคนมีฝาแฝดคนที่สอง
เออ
คนสองสามเป็นฝาแฝด แล้วก็มาได้
ส่งเธอแล้วต่างคน
แต่ว่าเป็น ไม่ได้ไม่ได้คนคนนั้นเนาะไม่ใช่สายกันแม่ย่าบุรพันธ์ แต่ได้พี่ของย่าบุรพันธ์ฝาแฝด
เออใช่ใช่เป็นพี่เป็นพี่สาว
ย่าฝาแฝด
แล้วมีพี่สาวสองคนแล้วก็
ย่าฝาแฝด
แล้วก็พอให้คัน คนหนึ่ง พอให้คันคนหนึ่ง
เข้าใจ
เข้าใจนะ ก็แสดงว่าน้าเพื่อนน่ะ
ผู้ชาย ผู้หญิงทั้งสอง
เออเป็นแฝดทั้งสอง เฮ้ยผม ถ้าตอนน้าเพื่อน คลอด คนแรกแสดงเพื่อนแต่งงานอายุมีวันที่สิบห้า เพราะว่ายายสาวกับ ลุงเป้า
ไม่รู้เลย
เกิดไล่เลี่ยกับแม่หง ลุงเป้าก็ยายหงอายุเครือกันบ่
ยก
เครือใหญ่เครือเครือเดียว
ยกคนนี้แล้วคือน้ำหลังคน
คนน้ำหลังอะแต่ว่า ลุงเป้าอะ
เพราะเปาแม่เสา
กับยายหงอะ
กับแม่หงกับมันกับอันนี้ลูกเอ้ย
ใกล้แข่งใกล้
ลูกเอ้ย
ลูกเอ้ยแต่อายุเครือกันบ่
เอออายุคือกัน
ลูกเครือกันแสดงว่าลูกลูกแม่อดยะกับลูกกกแม่เปา ได้ลูก เพิ่นก็ยังได้ลูกอยู่
อืม
ไม่เสาเอาแม่แม่หงยังได้ลูก แสดงว่าลูกคนสุดท้าย กับหลาน
มีได้แล้วแหละเจ๊
กับหลานเพื่อนคือยายเสากับอันนี้ก็อายุเครือกัน อายุใกล้แข่งกันกับแม่หง แสดงว่าย้าเพิ่นได้ลูก ตั้งแต่ ยังสาวจน สุดท้ายเก้าคนเลย
เออเกาเกาลับ
เก้าคนเลย
เก้าคน ยะยะคนแรกบอก
เออวัดยะ
และฝาแฝด
จอมมณี
จอมมณีกับฝาแฝดคน
แล้วก็สอนกินเหรอ
สอน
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 ไม่สอนไม่จอม
จะซื้อบอก
จอน
จอมกับสอนน่ะฝาแฝด
ฝาแฝด
สอน
แล้วก็ทองดำ
คนที่สี่ก็
ทองดำ
ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วก็บัวลพันธ์
ทองดำ บัวพันธ์ยาบัวพันธ์
น้าเจ้า
คนที่ที่หกก็
หนูเปลี่ยน
หนูเปลี่ยนคนที่เจ็ดก็ตาย
คนที่เจ็ดตาย
คนที่แปดก็โออะไรนะคำปงหงสา
คำป้อง
หงสา
องศา
คำปงหงสา
องศาคนสุดท้องเพื่อนละ เออ ใช่
ไม่หงไม่พี่ก่อ
ไม่ใช่แม่ คือหมายความว่าตอน
เออพี่ก่อพี่ก่อตอนเด็ก
ลุงเป้าอ่ะ ลุงเป้าเนี่ยเขามี
ปลาเดี๋ยวเนาะ
ลุงเป้าเขามีเมียคนแรก เขามีลูกก็มีปลาเกณฑ์ปลานามัย เกณฑ์เนี่ยปลานามัย คนที่สองก็แม่ไอ้กอ พอคลอดคนที่
คนที่
เป็นลูกเป็น
สอง
สาม
ลูกเป็นลูก
คนที่สามก็
ลุงเป้าปู่เป้าไง
คนที่สามมันคนคน
คนที่สามก็หลายคนเลยแล้วเขานะแล้ว
แกมามึง เมียคนที่สามเมียคนที่สองก็คือไอ้กอเพราะไอ้กอเนี่ยเป็น
แม่ที่สาม
ทวดที่สองส่วนคนแรกพี่สาวมันอ่ะชื่อไอ้นิดไปอยู่เวียงจันทร์
หลายคน
พอคลอดไอ้กอปุ๊บ ยังแบบบอกอยู่
เอาให้แม่หง
ก็ไม่ใช่แม่หงแม่มันหนีไป แม่หงไม่มีลูกแม่หงก็ไป ไปตึก อะไรบอกแกกลับมาเห็นแขวนลงเห็นแขวนอยู่ในบ้าน มันยังเล็กอยู่ เพิ่งเกิดแม่มันหนีไป เสร็จแล้วก็แม่หงมาเลี้ยง จริงๆแม่หงน่ะเป็นอะไรนะ มีศักดิ์เป็นอะไร
ก็เป็น ย่าไง
เป็นมีศักดิ์เป็นย่า
ย่าไงเป็นน้องน้องย่าโบราพันธ์ไง
ย่าคนเล็ก ใช่
เป็นน้องย่าโบราพันธ์ไงก็ต้องเป็นย่าเรา
เออ
น้องหยาบุรพันธ์มาแล้ว
สอง
เอ้ยที่สองเนี่ยวันนี้เอ้ยที่สอง
เออ เออรู้จัก
บริพันธ์เนี่ยเอ้ยที่สามเอ้ยคนที่สาม
เฮ้ย เฮ้ย
คนที่สี่วะ
เราเรียกว่าซี่น้องขอคอย
อ๋อคนที่สี่
น้องน้องลุงทองดำอี
น้องรังดาบขอคอยเป็นคนที่สี่
เออ
คนที่สาม
ไม่ใช่หมายว่าแม่เพื่อนนี่เป็นคนที่สองนอกจากเป็นแม่อวยะ
คนที่สอง อ่า
แล้วคนที่สามก็คือ แม่ซ้อน แม่ไอ้กรุงอ่ะ
แม่ซ้อนแม่จอมในฝั่งแฟด
โอ้เป็นฝาแฝด คนที่สองที่สามเป็นฝาแฝด
ฝั่งแฟด
อ๋อฝาแฝดผมก็ได้ทางนี้
เออฝาแฝด
ฝาแฝด
แล้วพอคอยเป็นคนที่สี่
มีฝาแฝด
อ๋อ
แม่น่ะเป็น
มีหน้า
เราถามถามใครถาม
ได้ฝาแฝด
อาจจะมีฝาแฝด
เออเป็นฝาแฝด
ผมมีฝาแฝดได้ยังไง
แต่แล้วพอคอยเป็นคนที่สี่ แล้วก็ ยาบนพัน
เออเจอแล้วต้นตระกูล
ที่ห้าวะ
ต้นตระกูลฝาแฝด
ฝาแฝด
ต้นตระกูลฝาแฝด
รู้แล้วว่า
แล้วแม่
เออถ่าย
ทำไมฝั่ง
นูล่ะ
ถ่าย
นี้มีฝาแฝดได้ไง
ต้นตระกูลสามฝาแฝด
แม่หนูเป็นน้อง
แม่นูกับ น้องเพื่อน้องบน
น้องโบราณ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นูเป็นน้องบัวพันธ์
น้องแม่
สรุปว่า น้าเจ้าน่ะ
คนเดียวเลย
เป็นคนที่ห้า
นี่ฮะ
น้องผัวคอย ลองส่วนส่วนแม่เพื่อนกับแม่แม่จองกับแม่ซ้อนนี่เป็นฝาแฝดฝาแฝดก็คือคนที่สามที่ที่สองที่สามใช่ไหม
เออ
ฝาแฝด
ไม่
เอ๊ะ
แม่ของแม่ของยายเนี่ยเป็นฝาแฝด
ฝาแฝด
ฝาแฝดกับลูก
กับแม่ลูก
แล้วว่า
ลุงกรุงอ่ะลุงกรุงอ่ะ
ยายเป็นฝาแฝดแล้วเป็นญาติอะไรกัน
อ่า มันนับนะเป็นฝาแฝดกันนะเป็นคนที่สองที่สามที่สี่ป่ะ
เขาติดฝาแฝดสองคนก็ถือว่าเป็นสามสี่เอ้ยสองสาม
ก็เป็นสอง สามสองสองสามไง
ไม่แล้วแล้วเดี๋ยว
สอง
คนที่หนึ่ง
ก่อนแม่แม่ยายเป็นฝาแฝดแล้วเป็นอะไรกับทางเรางงเลย
เอา เป็นฝาแฝดพอค่อยก็เป็นหลุดต่อจากฝาแฝดก็เป็นคนที่สี่
อ่าแล้วก็บุรพันธ์ย่าคนที่ห้า
แล้วก็ย่า ย่านี่เป็นคนที่ห้า
ย่าเป็นน้องฝาแฝดของนี้
เออเป็นน้องฝาแฝดนี่
อ่ะถ่ายเลยต้นตระกูลฝาแฝดอ่ะกำลังหา
ย่า
หาย่าเซมมาจาก
อ๋อ อ๋อ
ถามมาว่าเออ
ไหน ย่าเซมมาได้
นี่ไงครับเพื่อนบ้าน
กำลังถามว่า
ยังไง
ยายกอง
ฝาแฝดเท่าที่สืบไปไม่มีนะ
นี่ก็มีลูกฝาแฝดนะมีลูกฝาแฝดนะ
เออผม เขาก็ถามว่าฝาแฝดผมได้มาจากฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
แสดงว่าได้จากฝาแฝด
ผมบอก เออเพราะฝั่งผมไม่เคยมีบอกไม่มีไม่มี
เหรอ
มันได้ฝาแฝดบ่
ฝาแฝด
มี
รู้เนี่ย
เนี่ยหนู
ลูกผมฝาแฝด
มันได้แนวกัน
เออได้ทางนี้มา
อ่าอ่าถ่ายถ่ายวิดีโอหน่อยคุณพ่อ
ป้าแสดงว่าป้าเขาเรียกว่าย่าย่า
อ่า
ฝาแฝด
ย่าป้าเหร
แม่แม่กับแม่แม่ของฝาแฝด
อย่าเหรอ เขาเรียกย่า
รู้เพิ่งรู้แล้วมันมันทางเรามีฝาแฝด
เออ คนก็ถามว่า
มันมีไม่มี
มีมี
ถามไปไม่มี
ทางทางนี้ไม่มีฝาแฝด
เหรอเอ
เออทั้งนั้น
อ
ลูกผมมีเป็นฝาแฝดได้ยังไง
โอ้แสดงว่ามีกรรมพันธุ์ได้
ได้ทางเจ้าเหรอ
เออผมได้ยังไง
นี่มันได้สองแฝดได้สองคน
พากด้วยพากด้วย
ฝาแฝดผู้หญิงเหมือนกัน
อ่าเอาพากเลยพาก
อันนี้แม่แม่กงบอก
แม่กงจ้ะ
แม่กงนี่เป็นลูกของ
แม่แม่จอม
แม่จอมกับแม่จอนเป็นฝาแฝดกับใครครับ
กับแม่ตอน
แม่จอนกับแม่จอแม่จอมกับแม่ซ้อนเป็นฝาแฝดกัน
แม่
แต่แม่กงนี่เป็นลูกแม่จอม
แม่ซ้อนน่ะเป็นแม่ของยายฤทธิ์รู้จักว่าปริศอ่ะ
มาลีสังวรแม่ลุงกรุงนี่แหละลุงกรุงยังอยู่นะ
อลิสงวน ลุงกงยังอยู่ไหมลุงกงเขาเลิกแล้ว
อันนี้แม่กง
แปดสิบหกเมื่อเก้าสิบหก
เฮ้ยลุง เออ
แม่แม่ของแม่กงเป็นต้นตระกูลฝาแฝด
แก่กว่าแม่รัด
เออ
อายาเซม
เออ
ลุงกงอ่ะ
ลุงกรุงแก่กว่า
โอ้ไม่ได้ไป
ต้นตระกูลฝาแฝดอายาเซ
แม่รัด
ยังอยู่บ่
ม
ยังอยู่
เฮ้ยต้องไปเยี่ยมมันนะเนี่ย
นานเนาะ
เจ้าต้องไปเยี่ยมเด้อ
กี่รุ่นพ่อกี่ generation เนี่ย
เออ
เขานั่นคลิกไปสับประมา
เหรอ
มือแล้ว
อยู่เฮือนเพิ่นเลยเหรอ
ที่น่ะ
อยู่หลังเฮือนผู้ใหญ่ยกบอก
เอออันละ
เออเดี๋ยวเข้าไปถาม
เขาน่าสมจิตไปเยี่ยมสับประมา มือแล้ว
ไม่ไอ้สมจิตอยู่บ้านคนทันมาบอก
บ้านพ่อท่านมันมามันมาไปเยี่ยมเขา
ไม่เจอมันเลยวะไอ้คนสมจิ้ต
โอ ย
มารู้ตอนนี้เลย
มันก็ถามหาอยู่ที่เลยไอจีโรที่เลยไอจีโร
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ มันไม่เห็นเหรอ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว ลูกมันอยู่เมื่อ
อ๋ออันนี้อยู่อันนี้อยู่บ้านพ้นท่านนะเป็นลูกคน เราจะไม่หงวะ
โยลูกเข้มลูกลาบุญละทิศไม่หงเหลือ
อ๋อ
แม่หงนี่เป็น
คำป้ง
เป็นลูกสุดท้อง
แม่หงกับชุดทอง
ลูกสุดท้อง
อันนั้นละไอ้แม่หง
ไอ้น้าเจ้าเป็นคนที่ห้า
คนที่ห้าไม่ไม่หงคนที่หก
แม่คนที่หกแม่หนูบอกหนูเป็นบอก
ไม่หนูเป็น
แม่หนูเป็นไม่ได้แต่งงานคนที่หกคนที่เจ็ด
คนที่เจ็ด
คำปงหงสาละ
ไอ้ของคำปองของสามันมีอีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งตายเพราะในประวัติอ่านดูไหมคนนั้นตายคนหนึ่ง
เออจำ
ประวัติที่มันแจ้งนะ
อ่าจำไม่ได้
ตายไปคนหนึ่ง คำปอง หงสาคนที่โดนเลยวะ
ลาละ
ห้า
คนที่สุดท้ายแล้วหงตาย
หก
อ๋อไม่หงเลยเนาะ
ไม่หง
เจ็ดตาย เก้าคนมั้ง แม่หงคนที่เก้า
แล้วหงเน้น
แม่หง แม่หงคนที่เก้า
แปด
แปดหรือเก้า
แปด
เขามันได้ถึงหง
ต้องไปดูหนังสือที่แจกนะ
คนโกกก็มาฝาแฝดสองคน
เออ
แล้วก็มา
ลองพอใคร
พอเจ้าแล้วก็มา
ทองดำ แล้วก็
เอ่อบัวพันธุ์
หาเจ้าบัวพัน
แล้วก็ฮะโหคนที่หกเลย
คนที่ก็หนูเป็นบ่
เนาะ
หนูเป็นบ่
หนูเป้
เวท
ไม่หนูเป็นมันไม่ได้แต่งงาน
อ่าคนที่เจ็ด
ไม่ได้แต่งงาน
ครับคนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดตายมั้งมีตายอยู่คนหนึ่ง
ตาย
ตาย
อ่าคนที่แปด
คนที่แปดก็คำปองที่
คำโปง
ลูกมันมากบ่
เอาหงสาเก้าคนพอดี
เออ
เมื่อมาเมื่อแล้วเมื่อกี้
ที่จิตอ่ะอยู่บ้านคนทันอยู่บ้านคนทัน
บางคนท่าน นั่นคือ
อ่าห้าคนนั้นก็อยู่บ้านคนทันเก้าคน
เก้าคน เก้าคนมีฝาแฝดคนที่สอง
เออ
คนสองสามเป็นฝาแฝด แล้วก็มาได้
ได้เส้นส่งเธอแล้วสามคน
โอ้แต่ว่าเป็น ไปได้ไม่ได้คนนี้คนนั้นเนาะไม่ใช่สายจากแม่ย่าบุรพันธ์
โอ้
แต่ได้พี่ของย่าบุรพันธ์ฝาแฝด
เออ เออใช่ใช่ใช่เป็นพี่เป็นพี่สาว
เป็นย่าฝาแฝด
แล้วมีพี่สาวสองคนแล้วก็
มันเป็นย่าฝาแฝด
แล้วก็พ้องไอ้คัน คนหนึ่ง พ้องไอ้คันคนหนึ่ง
เออเข้าใจ
เข้าใจนะ เออ ก็แสดงว่าน้าเพื่อนอ่ะ
ฝาแฝดเพิ่นไม่ยิ่งหรือผู้ชาย ผู้หญิงทั้งสอง
เออเป็นแฝดทั้งสอง
แฝดทั้งสอง
เฮ้ยกง ถ้าตอนน้าเพื่อนคลอด คนแรกแสดงเพื่อนแต่งงานยังอายุมีฮอดยี่สิบมั้ง เพราะว่ายายเสากับ ลุงเป้า
ไม่รู้เลย
เกิดไล่เลี่ยกับแม่หง ลุงเป้าก็ยายหงอายุเครือกันบ่
รู้
เพื่อนใหญ่เพื่อเพื่อเจ้า
ยกไปนี่แล้วคือน้ำหลังคุณ
มันน้ำหลังอะแต่ว่า ลุงเป๋าอ่ะ
รถไฟ
พอเป้าไม่เสา
กับยายหงอ่ะ
กับไม่หงกับมันกับอันนี้ลูกเอ้ย
ใกล้แข่งใกล้
ลูกเอ้ย
ลูกเอ้ยแต่แต่อายุเครือกันบอก
เอออายุคือกัน
ลูกเครือกันแสดงว่าลูกลูกแม่อดยะกับลูกกกแม่เปา ได้ลูก เพื่อนก็ยังได้ลูกอยู่
อืม
ไม่เสาเอาแม่แม่หงยังได้ลูก แสดงว่าลูกคนสุดท้าย กับหลาน
ว่าเราไม่ได้แล้วอะไรเยอะ
กับหลานเพื่อนคือยายเสากับอันนี้ก็อายุเครือกัน
เออ
อายุใกล้เคียงกันกับแม่หง
ไป
แสดงว่าย้ามันได้ลูก
นี่คุยมาเลยขนาด
ตั้งแต่ ลูกสาวจน สุดท้ายเก้าคนเลย
เออเกาเกาลับ
เก้าคน
เออ
เก้าคน
ยะยะคนแรกว่ะ
เออวัดยะ
และฝาแฝด
จอมมณี
จอมมณีกับฝาแฝดเพิ่น
ไม่สอนสอน
แล้วก็สอนกินเหรอ สอน
สอน
ไม่สอนไม่จอม
จะซื้อบอก
จอน
จอมกับสอนอ่ะฝาแฝด
ฝาแฝด
สอน
แล้วก็ทองดำ
คนที่สี่ก็
ทองดำ
ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วก็บัวลพันธ์
ทองดำ บัวพันธ์ยาบัวพันธ์
น้าเจ้า
คนที่ที่หกก็
หนูเปลี่ยน
หนูเปลี่ยนคนที่เจ็ดก็ตาย
คนที่เจ็ดตาย
คนที่แปดก็โออะไรนะคำพงหง
คำปอง
คำปงหง
สา
องศา
สา
คำพงหงสา
องศาคนสุดท้องเพื่อนละ
เออ
เออ ใช่
ไม่หงไม่พี่ก่อไหม
ไม่ใช่แม่ คือหมายความว่าตอน
พี่ก่อเป็นยังไง
แม่หงเคยมีลูก
ลุงเป้าอ่ะ ลุงเป้าเนี่ยเขามี ลุงเป้าเขามีเมียคนแรก เขามีลูกก็มีปาเจนปานามัย เจนเนี่ยอนามัย คนที่สองก็แม่ไอ้กอ พอคลอดคนที่
คนที่
เป็นลูกเป็น
สอง
สาม
ลูกเป็นลูก
คนที่สามก็
ลุงเป้าปู่เป้า
คนที่สามมันคนเกิด
คนที่สามก็หลายคนแล้วเขานะแล้ว
แกมามึง เมียคนที่สามแม่คนที่สองก็คือไอ้กอเพราะไอ้กอเนี่ยเป็น
แม่ที่สาม
เครือที่สองส่วนคนแรกพี่สาวมันอ่ะชื่อไอ้นิดไปอยู่เวียงจันทร์
หลายคนแล้ว
พอคลอดไอ้กอปุ๊บ ยังแบบเบาอยู่
เอาให้แม่หง มาเลี้ยง
ไม่ใช่แม่หงแม่มันหนีไป แม่หงไม่มีลูกแม่หงก็ไป ไปตึก อะไรบอกแกกลับมาเห็นแขวนนมเห็นแขวนอยู่ในบ้าน มันยังเล็กอยู่ เพิ่งเกิดแม่มันหนีไป เสร็จแล้วก็แม่หงมาเลี้ยง จริงๆแม่หงน่ะเป็นอะไรนะ มีศักดิ์เป็นอะไร
ก็ ย่าไง
เป็นมีศักดิ์เป็นย่า
ย่าไงเป็นน้องน้องย่าบัวพันธ์ไง
ย่าคนเล็ก ใช่
เป็นน้องย่าบัวพันธ์นะก็ต้องเป็นย่าเรา
เออ
น้องหยาบุรพันธ์มาแล้ว บุรพันธ์มาแล้ว